ครั้งหนึ่งเจ้านอคทัสเคยโดนล้อว่ามันเป็นโปเกมอนหุ่นไล่กาแต่มันแพ้ธาตุบิน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอนสามตัวซึ่งก็คือเจ้าซาโบเนียนอคทัสแล้วก็โทรพิอุสมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งซาโบเนียกับนอคทัสเนี่ยเป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันแต่ว่าโทรพิอุสไม่เกี่ยวข้องนะครับผมแต่ว่าเห็นเป็นธาตุพืชเหมือนกันเนาะบวกกับการที่ว่าไม่รู้จะหาที่ลงที่ไหนครับผมก็เลยเอามารวมกันเป็นโปเกมอนพืชสามตัวในคลิปนี้นะซึ่งสายพันธุ์ซาโบเนียเป็นนอคทัสนี่ก็น่าสนใจนะครับมันเป็นโปเกมอนแบบอารมณ์ต้นกระบองเพชรใช่ไหมแล้วก็วิวัฒนาการไปกลายเป็นหุ่นไล่กาแบบนี้ครับผมซึ่งหุ่นไล่กาไอตัวเนี้ยเคยโดนเป็นมีมอยู่ทีหนึ่งนะมันเป็นหุ่นไล่กาแต่ว่ามันแพ้ธาตุบินครับผม <laughs> ซึ่งแปลว่าหุ่นไล่กาปกติแล้วพวกนกพวกกาพวกเนี้ยไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ไหมเออแต่ว่าอันนี้โดนธาตุบินเต็มๆก็ตายได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าหุ่นไล่กาตัวนี้นะซึ่งข้อมูลก็มีเพียงสามตัวนี้นะครับในฐานะที่เป็นโปเกมอนธาตุพืชแปลกๆแบบนี้นะครับมันจะมีข้อมูลอะไรให้เราพูดถึงบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงซาโบเนียครับที่เป็นร่างแรกของเจ้านอคทัสซาโบเนียเป็นโปเกมอนกระบองเพชรธาตุพืชครับผมซึ่งตัวของมันนะครับจะเหมือนกับเป็นลูกกลมๆแล้วก็มีส่วนแหลมสองด้านมีลักษณะเป็นขานะครับเอาไว้เดินได้แล้วก็จะมีเป็นแขนสองอันที่เอาไว้ต่อยศัตรูได้ครับผมส่วนกลมๆของมันก็คือจะมีเป็นหนามอยู่ตามร่างกายแล้วก็มีดวงตาที่เอาไว้มองนู่นมองนี่ได้โดยที่ข้างบนหัวของมันจะมีเป็นลักษณะคล้ายมงกุฎนะครับซึ่งก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองโดยเจ้าซาโบเนียเนี่ยปกติแล้วจะเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในเขตที่แห้งแล้งมีฝนตกน้อยนะครับแล้วก็ใบไม้สีเหลืองของมันเนี่ยว่ากันว่าจะมีการเบ่งบานปีละครั้งครับพอเบ่งบานได้ปีละครั้งเสร็จปุ๊บสักพักมันก็จะกลับคืนสู่สภาพการหุบก่อนบานนั่นเองนะซึ่งตัวของมันนะครับผมเป็นโปเกมอนที่มีความถึกทนเหมือนกันนะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างพวกทะเลทรายพวกนี้ได้เป็นอย่างดีครับโดยซาโบเนียจะมีพฤติกรรมในการที่จะสะสมน้ำไว้ในร่างกายโดยที่ตุนไว้เพื่อให้หล่อเลี้ยงความเป็นพืชของมันได้โดยถ้ามันสะสมน้ำนะครับหรือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเป็นการชาร์จแบตมันสามารถเก็บน้ำให้มันอยู่รอดภายในสภาวะที่แบบว่าโหดร้ายอย่างเงี้ยอยู่ได้แบบสามสิบวันเลยนะครับโดยเวลาที่ตัวซาโบเนียต้องทำการต่อสู้กับโปเกมอนตัวนู้นตัวนี้นะครับมันก็จะใช้หมัดในการโจมตีซึ่งหมัดเนี่ยมีแรงประมาณหนึ่งครับทำให้เจ็บได้แต่ความน่ากลัวก็คืออยู่ที่หนามนั่นแหละครับซึ่งหนามนี้ก็จะเป็นหนามที่เจาะเข้าไปในร่างกายของศัตรูได้ตามปกตินะครับไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรไม่ได้แบบว่ามีพิษอะไรพวกนี้เข้าไปในร่างกายของศัตรูนะครับศัตรูก็เจ็บจากการถูกแทงล้วนๆเลยนั่นเองครับโดยที่บอกไว้เมื่อกี้ว่าไอ้ส่วนดอกไม้สีเหลืองๆคล้ายๆมงกุฎของมันด้านบนเนี่ยจะมีการบานปีละครั้งครับผมซึ่งจังหวะที่ซาโบเนียสามารถต่อสู้ได้ดีที่สุดก็คือเป็นช่วงที่ว่าไอ้ดอกไม้สีเหลืองบนหัวของมันเบ่งบานนั่นแหละครับเพราะว่าเวลาเบ่งบานปุ๊บมันจะมีกลิ่นบางอย่างเป็นกลิ่นหอมๆที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยประมาทในการต่อสู้ได้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้เปรียบสำหรับเจ้าซาโบเนียครับแต่อย่างที่บอกครับผมช่วงเวลาเบ่งบานของดอกไม้สีเหลืองเนี่ยไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับผมถือเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่แบบว่า ต้องอาศัยช่วงเวลา หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง ปีที่จะทำให้มันมีความได้เปรียบศัตรูได้นั่นเองเนาะทีนี้ดู status ของเจ้าซาโบเนียนะครับผมซาโบเนียก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตี สอง ด้านสูงสูงแต่พลังป้องกัน สอง ด้านต่ำต่ำนะครับซึ่ง status ทรงเนี้ยผมก็พูดอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่าผมไม่ค่อยชอบเลยที่แบบว่าพลังโจมตี สอง ด้านเนี่ยมันสูงแบบสูงเกินอ่ะแล้วก็ไอ้ค่าอื่นๆมันต่ำนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยโปเกมอนตัวหนึ่งควรจะเลือกว่าเล่นสายกายภาพดีหรือสายเวทดีไปเลยนะครับแต่ว่าซาโบเนียดูแล้วจะเป็นโปเกมอนที่เล่นได้สองสายนะครับก็ถือว่า status สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับถ้าเป็นทรงนี้เนาะและทีนี้ถ้ามันวิวัฒนาการไปเป็นนอคตัสจะเป็นยังไงหนอนะถ้ามันจะวิวัฒนาการก่อนอื่นต้องมีเลเวลสามสิบสองครับเมื่อซาโบเนียมีเลเวลสามสิบสองวิวัฒนาการกลายเป็นนอคทัสโปเกมอนหุ่นไล่กาธาตุพืชและธาตุมืดครับผมซึ่งธาตุพืชและธาตุมืดในที่นี้นะครับที่ผมบอกไว้ตอนต้นใช่ไหมว่ามันเคยเป็นมีมที่ว่าเอ่อมันเป็นโปเกมอนหุ่นไล่กานะแต่ว่ามันแพ้ธาตุบินคูณสองอย่างเงี้ยนะครับแต่แพ้บินคูณสองก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าแพ้แมลงคูณสี่นั่นเองครับเออซึ่งมืดกับพืชไงนะครับก็โดนแมลงคูณสี่ไปโดยที่ตัวของนอคตัสถ้าเราดูรูปร่างของมันแล้วนะครับมันก็ยังดูแบบมีความเป็นกระบองเพชรเล็กๆนะคือเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้อะไรบางอย่างเขียวๆแล้วก็มีส่วนหนามงอกอยู่ตามร่างกายอย่างนี้นะครับโดยตัวของมันก็จะยืนสองขาแล้วก็มีสองแขนมีส่วนที่คล้ายๆหมวกใบไม้ปกคลุมร่างกายของมันครับซึ่งตัวของมันนะครับจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายเป็นหลักนั่นเองครับอย่างที่บอกว่ามันยังมีความเป็นกระบองเพชรอยู่นั่นเองนะโดยที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายนะครับแล้วทีนี้พฤติกรรมของมันให้ทุกคนดูหน้ามันก่อนครับผมมันเป็นโปเกมอนที่น่าจะเป็นคนดีไหมนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่ชั่วร้ายนะครับผมอาศัยอยู่ในทะเลทรายโดยที่ว่าถ้ามันเห็นมีแบบพวกนักเดินทางเดินผ่านทะเลทรายอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะตั้งเป้าแล้วก็คือรอเลยว่าถ้าคนคนนั้นหรือโปเกมอนตัวนั้นที่กำลังเดินผ่านทะเลทรายเนี่ยหมดแรงเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเข้าไปลุมกระทืบเลยครับผมเออซึ่งพวกมันก็จะมีการอยู่กันเป็นกลุ่มด้วยนะครับในบางครั้งเนาะเออก็รอทำร้ายคนที่แบบว่าหมดเรี่ยวหมดแรงในท้องทะเลทรายนั่นเองครับเพราะเวลาเดินผ่านทะเลทรายบางทีมันแดดจ้าๆใช่ไหมครับน้ำก็ไม่ค่อยมีบางทีเนี่ยคนหรือโปเกมอนก็อาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงเหนื่อยจัดได้อ่าจังหวะนั่นแหละครับนอคตัสเข้าเล่นงานทันทีแต่ข้อมูลเขาก็ยังแบบว่าปราณีเหมือนกันนะยังไม่ได้พูดถึงว่าเอาตายขนาดนั้นครับแต่น่าจะเป็นแค่การสนองความแบบว่าอยากรังแกคนอ่อนแอก็เท่านั้นเลยครับผมส่วนอีกพฤติกรรมหนึ่งนะครับก็คือตัวของมันอยู่กลางทะเลทรายใช่ไหมครับช่วงกลางคืนเนี่ยมันก็มักจะออกล่าเหยื่อนะครับโดยที่ว่ามักจะเป็นเหยื่อที่หมดแรงในพื้นทะเลทรายครับผมคือการเดินทางผ่านทะเลทรายเนี่ยบางทีไม่ได้หมดแรงตอนกลางวันครับแต่ให้ทุกคนนึกภาพว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่ไม่ได้คุ้นเคยกับทะเลทรายเวลาเดินผ่านทะเลทรายอย่างนี้ช่วงกลางคืนก็จำเป็นต้องพักผ่อนเนาะเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วซึ่งไอ้พวกนอคตัสเนี่ยแหละครับมันก็จะใช้จังหวะนี้แหละในการที่คนจะพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าเข้าไปเล่นงานเหยื่อเหล่านั้นได้ซึ่งถ้ามาเล่นงานคนเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะแย่งของมากกว่าครับผมแต่ถ้าเป็นโปเกมอนที่เป็นเหยื่อของมันมันก็จะจับไปกินเลยนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดู status ของนอคทัสนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ค่อยชอบ status แนวนี้เท่าไหร่นะครับคือพลังโจมตีสองด้านมันสูงสูงมันสูงมันดีไหมแต่ว่า ค่าอื่นๆนะครับอย่างที่บอกนะครับมันเป็นพืชกับมืดแพ้แมลงคูณสี่ก็แล้วนะครับแล้วมันยังแพ้ธาตุอีกเพียบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำแข็งต่อสู้ fairy พิษอย่างเงี้ยมันแพ้หมดเลยครับผมแพ้ธาตุเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มีพลังป้องกันเยอะๆก็น่าจะเป็นเรื่องดีกว่าครับแต่เสียดายว่าโปเกมอนตัวนี้มีค่า status ที่ทรงไม่สวยแบบนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผมจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นนอคทัสออกมาในการแข่งขันทางการอะไรขนาดนั้นครับและก็จะหมดไปสำหรับข้อมูลของเจ้านอคทัสตัวนี้ครับผมมาต่อกันที่โทรพิอุสกันเลยครับโทรพิอุสเป็นโปเกมอนผลไม้ธาตุพืชและธาตุบินครับผมอ่ะพอกันเลยไอตัวเมื่อกี้แพ้แมลงคูณสี่ไอตัวเนี้ยแพ้น้ำแข็งคูณสี่นะครับผมโดยโทรพิอุสนะครับผมจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นเหมือนไดโนเสาร์คอยาวนะมีสี่ขาแล้วก็มีคอยาวๆมีปีกของมันด้วยซึ่งปีกอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะใช้กระพือบินแบกน้ำหนักตัวของมันได้ซึ่งโทรพิอุสเนี่ยจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับโดยที่เราสังเกตนะครับว่าส่วนคอของมันบริเวณคอใกล้ๆส่วนหัวเลยนะครับก็คือจะมีเป็นผลไม้ซึ่งผลไม้เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีรสหวานเหมาะที่จะเอาไปให้เด็กๆกินนะครับโดยที่ว่าโทรพิอุสแต่ละตัวก็จะมีอัตราส่วนในการที่จะออกผลไม้ตรงบริเวณคอของมันเนี่ยแล้วก็เอาไปให้มนุษย์กินเอาไปให้โปเกมอนกินเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละตัวนะครับโดยที่ปกติแล้วมันจะอาศัยอยู่ในป่าเขตร้อนแล้วก็มีการกินพวกสารอาหารต่างๆนานาแล้วตัวของมันก็จะให้ผลผลิตเป็นพวกผลไม้ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยหลักๆก็น่าจะเป็นกล้วยนั่นแหละครับเออมีลักษณะคล้ายกล้วยซึ่งก็เป็นผลไม้ที่กินแล้วอร่อยอย่างที่ว่าไปโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโทพิอุสจะมีการออกผลเพียงปีละสองครั้งเท่านั้นครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงเฟื่องฟูนะครับที่จะเอาผลไม้จากคอของโทพิอุสไปกินได้โดยที่ตัวของมันเองก็ happy ที่จะเป็น giver นะครับผมมอบผลไม้ให้กับผู้อื่นได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขในการให้ของมันนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นโทพิอุสที่เก่งหน่อยนะครับก็อาจจะออกผลได้ปีละสามครั้งหรือสี่ครั้งเลยแต่หายากมากสำหรับโทพิอุสที่แบบจะมีศักยภาพในการสร้างผลิตผลขนาดนั้นนะนะและถ้าดู status ของโทรพิอุสก็จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังป้องกันที่ค่อนข้างโอเคนะครับดูจากว่า เอช พี พลังป้องกันพลังป้องกันพิเศษเนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนที่ถึกประมาณหนึ่งครับส่วนพลังโจมตีสองด้านก็ไม่สูงนะถือว่าเป็นโปเกมอนที่ไม่น่าจะเอาไปต่อสู้ได้ดีขนาดนั้นครับพูดคำเดียวกับนอคทัสว่าไม่ค่อยเห็นมันออกมาโลดแล่นในการแข่งขันทางการเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าเป็นโปเกมอนที่เรารู้จักโปรไฟล์มันไว้สวยๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อยู่ในโลกโปเกมอนของเรารู้จักไว้เป็นโปเกมอนน่ารักน่ารักให้ผลไม้ผู้คนได้แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับขนาดข้อมูลของพวกมันเท่าที่ผมเล่ามาเนี่ยก็ยังมีข้อมูลอะไรไม่เยอะมากมายนะครับก็อาจจะถือได้ว่าเป็นข้อมูลสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ของโปเกมอนที่ไม่ได้ต่อสู้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของโปเกมอนสามตัวที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันในคลิปนี้ถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเจ้านอคทัส ซาโบเนีย โทพิอุสในข้อมูล lore story ของมันก็มีจุดที่น่าสนใจประมาณหนึ่งครับแต่เรื่องต่อสู้ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดคุยให้ฟังนะครับเพราะส่วนตัวผมเองก็หนึ่งไม่เคยใช้เองขนาดนั้น สองคือไม่เคยแบบว่ามีใครเอามาใช้ต่อสู้กับผมนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันคงไม่ใช่โปเกมอนสายต่อสู้ที่เอาไปเล่นจริงจังแบบว่าผู้เล่นสู้กันเองได้ขนาดนั้นเนาะภาพที่เราเห็นก็คืออาจจะออกมาบทในอนิเมะบ้างเป็นโปเกมอนที่ gym leader บางคนอาจจะเอามาใช้หรือเปล่านะครับก็ประมาณนั้นเนาะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรมาพูดคุยสนุกสนานกันบ้างในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนกันละกันถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ